สวัสดีครับ วันนี้ผมกับลีโอจะมาฉลอง 1,000 subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลีโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เป็นไงลีโอ เบื่อไหม จะไปเล่นข้างนอกก็ไม่ได้เล่น ฝนตก เล่นน้ำก็ไม่ได้ Wi-Fi ก็ไม่ได้ใช้ ลีโอ ตอนเช้าพี่เรียนออนไลน์ลีโอมานั่งเรียนกับพี่ทำไม ฮะลีโออยากเรียนด้วย ร้อนเหรอ โอเค งั้นเราไปเล่นในห้องแอร์กันเลย ไป ลึบอ่ะ ไป นี่ แอร์ก็มี ลีโอ อยากกินขนมใช่ไหมนี่ พี่มีขนมให้ นี่ อยากกินไหม ขอบคุณครับ น้องลีโอชอบกินขนม นมแท่งนะครับ นั่งไหว้ก่อนลีโอนั่งไหว้นั่งไหว้นั่งก่อนลีโอนั่งไหว้ น้องนั่งเป็นครับ น้องลีโอ ดีมาก นอนไหว้ดิลีโอ ลองนอนดินอน นอนไม่เป็นโอ้ยืนไหว้ น้องยืนเป็นนะคะแต่น้อง นอนไม่ค่อยจะได้อะ <laughs> ไหว้เพื่อของกินนะครับ
มีแต่อยากกินกับพี่เขา
<laughs> เอาอีกแล้ว เดี๋ยวขนมจะหมดไว้นะครับผมขออนุญาตหักครึ่งก่อน อร่อยนะครับ น้องอร่อย นี่มีอีกอันเอาไหมไม่หล่น <laughs> หล่นน้องได้กินฟรี <laughs> นี่ เดี๋ยวมันจะหมดเร็วนะครับ เดี๋ยวต้องหักก่อนนะครับ น้องก็บายไม่หยุดเลย <laughs> หล่น นะครับ นี่ เป็นไง โอ้น้องงับมือ <laughs> น้องงับมือ น้องขอโทษด้วย น้องขอโทษ แล้วก็กินฮะ โอ้น้องงับมือ น้องงับมือพี่ น้องงับมือ นอนนะนอนเล่นนะนอน นอนกอดกันนอนกอดกัน อุ๊น้องเลีย ดูนะ ร้อนไหลายเหงื่อยังมีเปียกที่นอนเลยอ่ะ <laughs> น้องเย็นนะครับ น้องเดียวนอนเร็ว น้องชอบกองดากนะครับ <laughs> น้องชอบกอง ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ยังไงพี่ก็ไม่ให้ เยอะโอ๊ยตอนนี้เกิดการยื้อแย่งกันเกิดขึ้นนะครับ อ้ยพี่ไม่ให้ พี่ไม่ให้ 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 หยุดเดี๋ยวนี้ พี่ไม่ให้หรอก ยื้อแย่งมา ตอนนี้เราสามารถยื้อแย่งมาได้แล้วโอ้โหยังไม่จบนะครับ อุ้ย ได้กินจนได้ ใช่ก็ได้ โบเบแล้ว ยังจะเอาอีกเหรอ อันวิ่ง โอ้ยโอ้ย พี่ขอโทษ ออกมาเล่นกันมา นี่ ตอนนี้นะครับลีโอจะเป็นบ้าแล้ว เดี๋ยวกินแขนผมแล้ว ใจเลยเนี่ย ลีโอไม่สงสารพี่ ตาย ลีโอพี่จะพาขี่ชิงช้าวิ่งลีโอลอยได้ มาเล่นมวยปล้ำกับลีโอ ลาเบอร์จอนซิงนา โอ้ย ลี โอชนะ เจ็บตัวเลย เดี๋ยว เล่นมวยปั้มมา นั่งจากแขนพี่ ไป อันนี้หมอนนะครับหมอนซื้อมาจากต่างประเทศ500 ล้านนะครับ หัวเหม็นมากเลยลีโอ จะเป็นลมแล้วนะหัวมันเหม็นมากเลยนะครับ <laughs> เหม็น เป็นไงลีโอวันนี้สนุกไหม นะมานอนเหมือนกันดู เป็นไงลีโอวันนี้สนุกไหม สนุกใช่ไหม โอเค วันนี้สนุกใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวค่ะวันหน้าฝนตกไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวพี่จะพามาเล่นอีกดีไหมลีโอ ดีโอ้โหลุกขึ้นทันทีเลยนะครับ โยอยากกินใช่ไหม เอาไป เดี๋ยว ปิ้ว นะครับเราเจออันนี้ครับยาวกว่าปกติมาก ดูครับโห มันยาวแบบ มันยาวกว่าหูลีโอนะครับ ลีโอนี่ก็ไม่อยู่ที่นี่เลยนะ นี่ ครับนี่ ผมขอขอบคุณทุก FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe ให้ผมกับลีโอจนได้ 1,000 Subscribe ผมกับลีโอจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ